สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี Watch Talk นะครับ วันนี้ผมมากับแบรนด์ที่เพื่อนๆ น่าจะต้องรู้จักกันอยู่แล้ว A. Lange and Söhne นะฮะ อ่านยากนิดนึง <laughs> ผมเรียกเขาว่า Lange แล้วกันนะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่บูติกของ Lange นะฮะ ก่อนที่ไปเที่ยวบูติกของ Lange ผมขอพูดให้เพื่อนๆฟังก่อนว่า จริงๆ Lange เนี่ยเขาเป็นนาฬิกาแบรนด์ที่เก่าแก่มากๆนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสี่ห้า ทีเดียวนะฮะ แต่เนื่องจากว่าตอนหลังมาเนี่ยเยอรมนีเข้าสู่สงครามโลกนะฮะ แล้วประเทศเยอรมันโดนแบ่งออกเป็นสองส่วนนะฮะ นั้นก็เลยกลายเป็นว่า Lange เนี่ยเขาก็เลยต้องหยุดไปนะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากหยุดไปเนี่ยสี่สิบกว่าปีเนี่ยนะเขาก็มาเปิดใหม่นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ พอในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เปิดมาเนี่ยเขาก็เริ่มระดมกำลังคนเข้ามาเริ่มออกแบบเริ่มอะไรนู่นนี่นั่นขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วก็ออกเป็นนาฬิกาเรือนแรกหลังจากที่reform กันใหม่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะฮะ นั้นเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ Lange เนี่ยเริ่มต้นแค่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เอง เป็นนาฬิกาใหม่นะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจจริงๆเขาเป็นนาฬิกาที่มีความเก่าแก่นะฮะแล้วก็เป็นเรียกว่านาฬิกาที่มีประวัติดีแล้วก็งานดีนะฮะอย่างที่ผมเคยพูดในนาฬิกาที่ผมเคยรีวิวของ Lange เนี่ยผมให้นาฬิกา Lange เนี่ยนะฮะงานดีเทียบเท่ากับ Patek Philippe เลยทีเดียวนะหรือถ้าจะให้พูดอีกอย่างก็คือบางทีผมว่าในบางรุ่นเนี่ยงานดีกว่า Patek Philippe ด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ก็ด้วยเหตุผลทางการตลาดนะเพื่อนๆอาจจะรู้จัก Lange น้อยไปหน่อย เพราะรู้จักว่าคิดว่าเขามีประวัติศาสตร์ที่ไม่นานนะฮะแต่จริงๆแล้วเขามีประวัติที่ยาวนานนะฮะผมก็แปลกใจที่ Lange ไม่ได้ขายตรงจุดนี้นะวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บูติกของ Lange เราก็มาดูกันนะครับว่า Lange เนี่ยเขามีนาฬิกาอะไรบ้างที่น่าสนใจ ตามผมไปดูเลยนะครับจริงๆ Lange เนี่ยในร้านเขาก็จะเป็นร้านคล้ายๆ Pop Up Store นะฮะไม่ได้ใหญ่มากอยู่ที่ชั้น M ของ siamparagon นะฮะแล้วก็นาฬิกาก็จะมีโชว์อยู่นะฮะซึ่งจะเป็นทั้งแบบรอบๆของร้านเลยเนี่ยก็จะมีนาฬิกาโชว์อยู่ไม่มากนะครับแต่ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น iconic ของเขาซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นไปตามประเพณีของคลิปผมนะ ผมไม่ชอบท่องสคริปต์ ผมก็จะเชิญตัวช่วย นี่คุณโก้นะครับ
สวัสดีครับ
คุณโก้ครับ ตอนนี้คุณโก้นาฬิกาให้ผมดูสามเรือน มันเป็นไงลองแนะนำให้ฟังหน่อย
ครับผม โอเค เริ่มต้นที่เรือนแรกเลยนะครับคุณเล็กครับ รุ่นนี้คือรุ่นที่เป็น iconic ของเราเลยก็คือเป็น Lange One นะครับคุณเล็ก
ครับครับ
คอนเซปต์ก็คือเป็น off center design แล้วก็มีวันที่แบบ
อืม
outside date หรือ big date นะครับ
ครับ
เรือนนี้จะมาพร้อมฟังก์ชัน moon phase ด้วยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆเคยสนใจ Lange มาก่อนก็จะรู้ว่าการ off center เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ iconic ของเขาเลยนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่แรกที่ผมเริ่มสนใจ Lange ก็เพราะว่าการที่เขาเป็นนาฬิกาที่มันไม่เหมือนใคร ถ้าเพื่อนๆได้ลองมาสัมผัสดูจะรู้ว่าดีไซน์ของเขาแบบนี้เนี่ยมันสวยทีเดียวนะ จริงๆผม Lange เนี่ยผมผมจะชอบเครื่องเขามากโดยเฉพาะเครื่อง
ครับผม
ไขลานเนี่ยนะถ้าใครได้มา
movement ของเราจะทำจากอันนี้นะครับคุณเล็กจากอลลอยชนิดพิเศษก็คือ German Silver
อ่า
สีของเขาจะให้ความพิเศษก็คือจะเป็นออกเป็น gold patina หน่อยจะอมทองนิดๆครับผม
อ๋อนี่ไม่ใช่ไม่ได้ชุบทองแล้วไปแกะ
ไม่ไม่ได้ชุบครับ
เหรอโอ
อันนี้คือเป็น
้ อันนี้ความรู้ใหม่
untreated German silver เลยครับ
ผมตอนแรกคิดมาตลอดว่าก็คือมีการชุบทองแล้วไปแกะสลัก
ไม่เลยครับตัวนี้เป็นสีของเนื้อโลหะของเขาเลย
อืม โอ้
ครับ
เยี่ยมเลยครับ
แล้วก็จะมีชิ้นส่วนตรงนี้ด้วยตรง balance clock ตรงนี้ครับนาฬิกาทุกเรือนจะผ่านการแกะสลักด้วยมือทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
ตรงนี้เลยมาถึงความพิเศษของ movement ของนาฬิกา Lange นะครับอันดับแรกก็คือ three quarter plate untreated German silver นะครับเขาจะให้สีที่เป็น gold patina นะครับแล้วก็อันดับที่สองจะเป็นชิ้นส่วนตรงนี้ balance clock hand engraving ซึ่งสร้างความ unique ให้นาฬิกา Lange แต่ละเรือนแล้วก็จะมีสกรูกัวชาตองตรงนี้นะครับจะเป็นสกรูที่เผาด้วยความร้อนสูงจนเป็นสีน้ำเงินนะฮะตรงถ้วยของ ruby ตรงนี้
แล้วเรือนนี้ล่ะครับ
โอเคเรือนที่สองจะเป็น iconic อีกรุ่นหนึ่งของ Lange นะครับชื่อรุ่นของเขาคือ ZEITWERK ZEITWERK เป็นภาษาเยอรมันที่แปลว่าเครื่องจักรบอกเวลา
อืม
ในส่วนของคอนเซปต์ของนาฬิกาคอลเลกชันนี้ก็คือเป็น Mechanical Watch with Digital Display
อืม
จะสังเกตได้ว่าการบอกเวลาของเขาจะแสดงเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับตัวเลขแถวหน้าจะบอกเป็นชั่วโมงแล้วก็สองแถวหลังจะเป็นนาทีครับ
ตัวเนี้ยคุณโก้บอกชื่อ ZEITWERK ใช่ไหม
ใช่
แต่ตัวผมเองเนี่ยผมจะเรียกเขาว่านาฬิกาหุ่นยนต์เพราะเขาจะเหมือนเหมือนหน้าก็คือมีมีตาสองข้างแล้วก็มีปากนะฮะ
<laughs>
เป็นนาฬิกาที่ผมต้องบอกว่านักสะสมนาฬิกาหลายๆคนใฝ่ฝันเลยนะฮะ แต่มันแพงนะ ก็เลยทำให้ บางทีอาจจะซื้อไม่ไหว
ตัวนี้เขามีกลไกพิเศษครับคุณเล็ก จะมีตัว
อ่า
Constant Force Escapement เป็นตัวที่ช่วยจัดการพลังงาน
ครับ อืม
เนื่องจากว่าในในการที่นาฬิกาแสดงเวลาเป็นแบบแผ่นดิสตัวเลขแบบนี้เขาต้องใช้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
ในการที่จะจัมตัวแผ่นดิสในแต่ละนาที
อืม
เขาถึงมีตัวชุดกลไก Constant Force เพื่อที่จะกระจายพลังงานให้ได้สม่ำเสมอ และก็เที่ยงตรงมากที่สุดครับ
แล้วก็อีกเช่นเดิมนะฮะกลไกแกะสลักมาสวยงามมากนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วนาฬิกา รุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบ waiting list ค่อนข้างเยอะเมืองไทยมีขายเลยไหมฮะ
ตอนนี้เราโชคดีก็คือเพิ่งได้รับสต็อกเข้ามาครับ มีพร้อมขายเลยหนึ่งเรือนครับตอนนี้
อืม มีพร้อมขายหนึ่งเรือนนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาติดต่อคุณโก้ก็ได้นะฮะ
ได้ครับคุณครับ ในส่วนของเรือนนี้ก็คือเป็น movement ของนาฬิกา ZEITWERK นะครับ ซึ่งเราจะมีชุดกลไกพิเศษตรงนี้ คือชุดกลไก Constant Constant Force Escapement ซึ่งเป็นตัวจะตัวช่วยจัดการพลังงานในการดีดของแผ่นดิสในแต่ละนาทีนะครับ เช่นเดียวกันก็จะมี Balance Clock Hand Engraved เหมือนกันสำหรับเรือนนี้
แล้วเรือนนี้ล่ะครับ
เรือนถัดมาก็คือเป็น DATOGRAPH Perpetual Calendar ครับ
Datograph ครับ
จะรวมทั้งสองฟังก์ชันเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือ Chronograph
อืม
บวกด้วย Perpetual Calendar เข้าด้วยกัน
อ่า complication สูงมาก
มาในตัวเรือน white gold ครับ แน่นอนมีวันที่แบบ Big Date ตามสไตล์ของ Lange
แล้วก็มีบอก leap year ใช่ไหมครับ
จะมีบอก Leap Year ครับ มี Chronograph แบบ
อืม
Flyback ด้วย
โอ้ flyback ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
รวมเอาความ complication ทั้งหลายมาสู่นาฬิกาเรือนเดียวนะฮะ
อืม
จับเวลาแบบ flyback แล้วก็ perpetual calendar แบบบอก leap year นะตัวนี้เป็นวัสดุเป็นอะไรฮะ
วัสดุเป็น white gold ครับผม
ผมสังเกตที่หน้าสีเทาเนี่ยหน้าสีเทานี่มันมีอะไรพิเศษไหมฮะ
ครับ อ๋อสีเทาเนี่ยถ้าคุณลูกค้าลองลองลองสังเกตดูก็คือนาฬิกาทุกรุ่นของ Lange เนี่ย ถ้าทำออกมาหน้าปัดเทาของของเราจะใช้เป็นเทาโทนนี้โทนเดียวเท่านั้น
อืม
นะครับ หรือเรียกว่าเป็นเทา Lange เลยก็ได้
ต้องการในแย่ให้พูดคำนี้แหละเทา Lange นะ
<laughs> และอีกหนึ่งเรือนจะเป็น movement ของนาฬิกา DATOGRAPH Perpetual Calendar นะครับ ถ้าเทียบกับสองเรือนก่อนก็คือจะมีความแตกต่างในส่วนของ ตัว movement ซึ่งเขาจะฉลุให้พวกก้านเลเวอร์พวกนี้ครับ ก้านเลเวอร์ของตัวชุดกลไก chronograph เนี่ยมีมีความบางกว่า แล้วก็มีการขัดแต่งทุกชิ้นส่วนได้แบบอย่างประณีตนะครับ ยิ่งถ้าแบบ ลองส่องกล้องเข้าไปลึกๆเนี่ย จะเห็นถึงการขัด เหลี่ยมลบมุมอะไรต่างๆของชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ เหมือนกัน balance clock ตรงนี้ก็จะมีความแตกต่าง ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ
นาฬิกาของ Lange เนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะฮะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เช่นเรื่อง off center เป็นต้นนะฮะ แล้วก็เขาจะออกแบบเนี่ยตามที่ผมจะพูดกับเพื่อนๆเสมอคือเยอรมันเยอรมันนะฮะ แล้วตามหลังมาก็คือเรื่องการ workmanship นะฮะ craftsmanship ของเขาเนี่ยดีมาก นะฮะโดยเฉพาะกลไกนะฮะ กลไกเนี่ยถ้าได้ดูกลไกอย่างเช่นกลไกที่ผมเมื่อกี้โชว์เพื่อนๆเนี่ย Lange One เนี่ยนะฮะ เขาจะมีการแกะถึงแม้ว่าจะเป็นแค่แผ่นเรียบๆแล้วมีแกะเป็น เส้นๆลายๆแค่นี้นี่เองเนี่ยเราก็บ่งบอกถึงว่า มีความประณีตอย่างมากๆนะฮะในการแกะสลัก ผมได้ข่าวว่า นาฬิกาทุกเรือนที่ Lange ทำเนี่ย
ครับ
จะไม่ค่อยเหมือนกัน
อันดับแรกก็คือ นาฬิกา Lange ของเราทุกเรือนเนี่ยจะถูกประกอบ สอง รอบนะครับ Double Assembly เพื่อความมั่นใจว่านาฬิกาทุกเรือนที่ออกจากโรงงานของเราเนี่ยจะมีความสมบูรณ์แบบที่สุด มีความแท่งเที่ยงตรงและแม่นยำมากที่สุดครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่จะทำให้เขาไม่เหมือนกันได้เลยก็คือตรงนี้นะครับ Balance Clock Hand Engraved ตรงนี้ เนื่องจากว่าจะเป็นงานที่แกะด้วยมือแล้วก็เป็นแบบ Free Hand
อืม
pattern จะเป็นแบบ floral เป็นแบบลายดอกไม้ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นการแกะด้วยมือมันก็เลยทำให้แบบชิ้นส่วนตรงนี้ไม่สามารถที่จะเหมือนกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถึงแม้จะเป็นช่างคนเดียวกันแกะก็ตาม
อืม
นะครับเลย
นั้นถ้าถ้าเป็นช่างคนละคนแกะ
ก็ยิ่งจะไม่เหมือนกันเลย
ผมเคยไปงานของ Lange งานหนึ่งเขาก็มีช่างมาทำเขาก็บอกว่าบางช่างบางคนมีความเจตนาสร้างความแตกต่างเป็นเหมือนกับ
ครับ
signature ของแต่ละคนด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
อืม
มันจะมีอย่างเส้นโค้งช่างบางคนก็จะโค้งกว้าง บางคนก็โค้งลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมีความ
อ่า
deep ความอะไรแตกต่างกันออกไป ครับ
ดังนั้นสำหรับนาฬิกาที่ทำด้วยมือเนี่ยผมว่า ความแตกต่างมันกลับเป็นเสน่ห์นะถ้าบอกว่าทำด้วยเครื่องจักรเนี่ยทำด้วยกลไกเนี่ยมันก็เหมือนกับปั๊มออกมาทุกๆเรือนมันจะเหมือนกันหมด
อือฮึ ใช่ครับ
นั้นการที่ทำด้วยมือเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคุณค่าของนาฬิกา มีอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆ Lange ไหมฮะ
ตอนนี้ A. Lange Thailand ของเราเปิดเป็น Official Boutique แล้วนะครับ แล้วก็สินค้าในคอลเลกชันตอนนี้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย หากลูกค้าท่านไหนสนใจนาฬิการุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือแบบต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lange เรียนเชิญได้ที่ A. Lange and Söhne Boutique siamparagon ได้เลยนะครับ
ก็ต้องฟังจากเขานะเสียง original ผมเมื่อกี้พูดนี่ลิ้นแทบจะพันกัน
<laughs>
เดี๋ยวกลัวพูดผิดผมพูดแค่ Lange ก็พอนะครับก็ขอบคุณคุณโก้มากนะฮะที่มาให้ความรู้ในวันนี้
อ่าฮะ ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆครับชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยไม่ชอบก็ว่ากันชอบก็ชมเยอะๆหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ